เรามาดูนะครับที่หน้าเครื่องนะครับ ในกรณีที่เครื่องปกติทุกอย่างนะครับ จะขึ้นเป็นสีขาวหมดเลยนะครับมาทั้ง GPS 4G นะครับ สัญญาณโทรศัพท์นะครับลักษณะเครื่องตัวนี้ก็คือ ปกติทั้งการออนไลน์นะครับ เต็มรูปแบบนะครับ ที่มันขึ้น Unlock เนี่ยก็คือมันก็คือจะเปลี่ยนช่องไปไหนไม่ได้ ในขณะนี้ผมอยู่ในช่องสาธารณะช่อง AR ทับทันนะครับเป็นชื่อเครื่องก็คือ Blue Tiger นะครับเป็น BTT นะครับที่ผมเป็นเครื่องตั้งไว้ จะปลดล็อกเปลี่ยนช่องกด Unlock นะครับ ให้มันออกไปก่อนนะครับ แล้วเราจะไปเปลี่ยนช่องเนี่ย เราก็เข้าไปในกลุ่ม Select ของเรา แล้วเราก็เปลี่ยนไปนะครับ หาช่องอื่นเข้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับนะเราก็สามารถที่จะ เข้าไป contact กับเขาได้นะครับผม เนี่ยครับหาช่องใช้งานที่เขาใช้งานกันอยู่เป็นช่องสาธารณะแล้วเขาก็เข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับ พอได้ช่องแล้วเราก็เหมือนกับ อยู่ตรงนั้นฟังเฝ้าฟังนะครับทั้งช่องนี้คือช่อง VR and CB หมายถึงวิทยุสมัครเล่นและวิทยุประชาชนอยู่ในห้องนี้รวมกันกลายเป็นเครื่อง POC นะครับผมโอเค